สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่อง Dragon Prince Yuan หรือทายาทมังกรหยวนนั่นเอง ก็มาเจอกันในบทที่ 19 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็เอาชนะในการสอบสิทธิ์ใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เข้าชั้นเรียนระดับหนึ่ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับบทที่ 19 น้ำตกหยกวิญญาณ ในภูเขาด้านหลังของสำนักศึกษาต้าโจ มียอดเขาที่เขียวขจีที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของน้ำตกที่ดูเหมือนจะเป็นแม่น้ำสีเงิน น้ำเสียงนั้นดังสนั่นกระจายไปทั่วทั้งเทือกเขา เป็นภาพที่ตระการตาจริงๆ โจหยวน ซูโยเว่ย และศิษย์ชั้นเรียนระดับหนึ่งที่เหลือกำลังยืนอยู่ด้านล่างของน้ำตก ซึ่งจะมีทะเลสาบขนาดใหญ่ตั้งอยู่น้ำในนั้นใสราวกับกระจก นี่คือน้ำตกหยกวิญญาณ ซูโยเว่ยจ้องมองสายน้ำที่ตกลงมา ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เห็นได้ชัดว่านางเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ซ่งซิวซุย พยักหน้าจากด้านข้างขณะที่พูดด้วยรอยยิ้ม นี่คือดินแดนขุมทรัพย์แห่งการฝึกฝนของสำนักศึกษาต้าโจของเรา น้ำตกหยกวิญญาณ ว่ากันว่าหยกวิญญาณสีม่วงนั้นเติบโตอยู่ด้านบนของน้ำตกและน้ำที่ไหลลงมามีพลังงานหยกที่อ่อนโยนมาก เมื่อน้ำตกกระทบกับร่างกาย พลังงานหยกภายในจะถูกผลักเข้าไปในร่างกาย ซึ่งสามารถช่วยให้เราปลดการอุดตันของช่องลมปราณได้ แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พลังงานหยกที่อ่อนโยนมากนี้ จะไม่สร้างความเสียหายกับช่องลมปราณของเรา ดังนั้นแม้ว่าช่องลมปราณของเราจะถึงขีดจำกัดของวิธีการทะลวงการอุดตันโดยปกติแล้ว เราก็จะยังสามารถใช้น้ำตกหยกวิญญาณในการฝึกฝนเปิดช่องลมปราณอย่างต่อเนื่องได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ แววตาของซูโยเว่ยก็เปล่งประกาย เนื่องด้วยมีขีดจำกัดของช่องลมปราณจำนวนการโจมตีของการอุดตันช่องลมปราณของแต่ละวัน และแต่ละบุคคลก็มีขีดจำกัด น้ำตกหยกวิญญาณมีความสามารถช่วยในการปลดช่องลมปราณที่อุดตันได้ โดยไม่ทำอันตราย แม้ว่าช่องลมปราณจะถึงขีดจำกัดแล้วก็ตาม จุดนี้เพียงอย่างเดียวก็ทำให้เข้าใจถึงความล้ำค่าของน้ำตกหยกวิญญาณได้แล้ว โจหยวนยิ้มและพยักหน้าเช่นเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่เขามองว่าน้ำตกหยกวิญญาณมีความสำคัญยิ่ง หลังจากผ่านการโจมตีช่องลมปราณในแต่ละวัน ช่องลมปราณก็จะถึงขีดจำกัด แต่ด้วยความช่วยเหลือของน้ำตกหยกวิญญาณนี้ เขาจะสามารถโจมตีช่องลมปราณของเขาต่อไปได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า สิ่งนี้จะทำให้การฝึกฝนของเขาเร็วมากขึ้น น้ำตกหยกวิญญาณจำเป็นต้องดูดซับพลังหยวนที่กำเนิดจากฟ้าดิน เพื่อให้เกิดกระแสพลังงานหยกอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงเปิดให้ใช้ได้เพียง1ครั้งใน2วัน หยางใจหัวเราะกับโจหยวนและซูหยวนเว่ยก่อนจะพูดต่อ พวกเจ้าช่างโชคดีมากเลย เจอโอกาสแบบนี้ทันทีที่เข้าชั้นเรียนระดับหนึ่งมา โจหยวนดูเหมือนจะครุ่นคิด ขณะที่เขามองดูน้ำตกที่มีเส้นสีม่วงจางๆ แล้ว เวลาเราจัดสรรกันอย่างไร มีน้ำตกหยกวิญญาณเพียงแห่งเดียวในขณะที่สำนักศึกษาต้าโจมี5ชั้นเรียน และศิษย์อีกหลายร้อยคน เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะเข้าสู่น้ำตกหยกวิญญาณพร้อมกันเพื่อฝึกฝน ดังนั้นจึงจะต้องมีการจัดสรรอย่างแน่นอน หยางใจอธิบายว่า น้ำตกหยกวิญญาณเปิดให้เข้าได้16ชั่วโมง ตามกฎแล้วชั้นเรียนระดับหนึ่งของเราจะได้รับ6ชั่วโมง ชั้นเรียนระดับ2 4ชั่วโมง และชั้นเรียนระดับอื่นๆ อย่างละ2ชั่วโมง เนื่องจากเป็นศิษย์ชั้นเรียนระดับหนึ่งทั้งจำนวนและเวลา คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้ว โจหยวนพยักหน้าเข้าใจ ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นว่า คิดไม่ถึงเลยว่า ขนาดเรายังได้เวลาแค่6ชั่วโมง หยางใจหัวเราะเบาๆ6ชั่วโมงก็มากเกินไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าเองก็อาจอยู่ได้ไม่นานขนาดนั้น อะไรนะ โจหยวนตกตะลึง หยางใจหัวเราะอย่างซุกซนแต่ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม เขาเพียงกล่าวขึ้นว่า ลองดูเดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เอง เอาละหมดเรื่องคุยไร้สาระแล้ว เตรียมตัวเข้าห้องเรียน แล้วไปเขียนอักขระหยวนของพวกเจ้าก่อน ที่ด้านหน้าชูเทียนหยางปรบมือ ขัดจังหวะการสนทนาของทุกคน เขาชี้ไปที่ริมทะเลสาบใกล้ๆ ซึ่งมีห้องไม้ไผ่ขนาดใหญ่2ห้องตั้งอยู่ นี่เราต้องเขียนอักขระหยวนด้วยเหรอ โจหยวนและซูหยวนเว่ยตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้เช่นกัน ต้งซิวซุยอธิบายว่า ใช่ ทุกครั้งที่เราไปที่น้ำตกจกวิญญาณเพื่อฝึกฝน สำนักศึกษาจะส่งอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในการเขียนอักขระหยวน เพื่อวาดอักขระหยวนให้ศิษย์ทุกคน อักขระหยวนระดับหนึ่งที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับพลังงานหยกจากน้ำตกนั้น พวกเขาเดินมาถึงห้องไม้ไผ่ขณะที่สนทนากัน มีห้องไม้ไผ่2ห้อง ห้องหนึ่งสำหรับศิษย์ชาย และอีกห้องสำหรับศิษย์หญิง ทุกคนต่อแถวเพื่อเข้าไป แต่ในขณะที่ศิษย์ชายกำลังเข้าแถว สายตาก็เลื่อนไปจับจ้องที่ห้องศิษย์หญิงเป็นระยะระยะ ถึงคราวของโจหยวน เขาเดินเข้าไปในห้อง เห็นอาจารย์ถือพู่กันหยวน โบกมือให้กับเขา พร้อมกับบอกให้เขาถอดเสื้อผ้าและนอนลงบนม้านั่ง ที่จัดเตรียมไว้ ปลายพู่กันค่อยๆวาดอักขระหยวนลงบนหลังของโจหยวน หลังจากวาดอักขระครั้งสุดท้าย แสงจางๆก็ปรากฏขึ้นบนแผ่นหลังของโจหยวน ก่อนที่มันจะซ่อนตัวหายไป เมื่ออักขระเขียนเสร็จสมบูรณ์ โจหยวนก็รู้สึกได้ว่าสามารถสัมผัสได้ถึงพลังหยวนที่อยู่โดยรอบมากยิ่งขึ้น อักขระรวมหยวนนี้ไม่ได้ต่างจากหยกรวมหยวนมากนักเลย มันสามารถคงอยู่ได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น โจหยวนสวมเสื้อผ้าและโค้งคำนับให้อาจารย์ก่อนจะเดินออกไป เมื่อพูดถึงหยกรวมหยวน โจหยวนก็ก้มหัวลงมองจี้หยกอุ่นๆที่ห้อยอยู่ที่คอของเขา นับตั้งแต่ที่ซูโยเว่ยรู้ว่าเขาสามารถเปิดเส้นทางการฝึกฝนลมปราณได้แล้ว นางก็ยืนกรานที่จะคืนมันให้กับเขา ซึ่งเป็นเรื่องที่เขารู้สึกไร้หนทางเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็เข้าใจนิสัยดื้อรั้นของนางดี ดังนั้นโจหยวนจึงไม่ได้กดดันในเรื่องนี้ หลังจากออกจากห้องไม้ไผ่ โจหยวนบังเอิญเห็นซูโยเว่ยเดินออกมา เขาเดินไปหาและแอบมองแผ่นหลังของนาง ผ่านคออันงดงามของนาง เขาสามารถเห็นอักขระที่ส่องแสงได้จางๆ นี่ท่านคิดว่าท่านกำลังมองสิ่งใดอยู่ ใบหน้าสวยงามของซูโยเว่ยแดงขึ้นเล็กน้อย ขณะจ้องมองไปที่โจหยวน และรับรู้ถึงการจ้องมองของเขา โจหยวนหัวเราะคิกคัก เขาเหลือบมองไปยังกลุ่มสาวๆที่ออกจากห้องไม้ไผ่ทีละคน และอดไม่ได้จะถามว่า ที่นั่นเขาใช้อาจารย์ผู้ชายด้วยเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะน่าอิจฉาน่าดู ซูโยเว่ยเหยียบเท้าของโจหยวนเบาๆ ในลักษณะที่อับอายและโกรธเคือง ขณะที่นางกัดฟันแน่นและกล่าวว่า เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร แน่นอนว่าต้องเป็นอาจารย์หญิงสิ เมื่อจารักอัคราหยวนบนร่างกาย ก็ต้องถอดเสื้อผ้าออก มันคงจะน่าอิจฉามาก ถ้าอาจารย์ชายได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งนี้กับสาวๆ โจหยวนหัวเราะออกมาอย่างโล่งอก การหยอกล้อกันระหว่างทั้งสองคนนั้นทำให้เหล่าศิษย์คนอื่นๆต่างก็สนใจ ชูเทียนหยางก็เหลือบมองพวกเขาเช่นกัน ก่อนจะหันหลังกลับเพื่อนำทุกคนไปที่น้ำตก ซา น้ำตกขนาดใหญ่เปรียบเสมือนดังมังกรที่กำลังคำราม น้ำไหลลงสู่ทะเลสาบก่อให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่และไอระเหยในอากาศ ชูเทียนหยางหยิบธูปขนาดใหญ่ออกมา แล้วจุดมันก่อนจะวางในรอยแตกระหว่างก้อนหิน จากนั้นเขาก็จ้องไปที่กลุ่มคนอย่างเข้มงวดและกล่าวว่า พวกเจ้าเตรียมตัวให้พร้อม มีเวลาแค่6 ชั่วโมงเท่านั้น ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะไม่มีใครเสียโอกาสนี้ไป ขณะที่เขาพูดก็จ้องมองไปที่โจหยวนซูโยเว่ยและศิษย์ใหม่อีกหนึ่งคนก่อนจะพูดต่อ พวกเจ้า3 คนให้รอที่นี่ก่อน แล้วสังเกตการให้ดี ทั้ง3 คนพยักหน้ามองไปที่หยางใจ ซ่งซิวซุย และคนอื่นๆ พวกหยางใจมีทั้งความคาดหวังและหวาดกลัวเล็กน้อย ขณะที่พวกเขามองไปที่น้ำตกหยกวิญญาณ ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็สูดหายใจเข้าลึก กัดฟันแล้วพุ่งไปที่แท่นฝึกกลางน้ำตก สูสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกราดคำรามขณะที่มันตกลงมา หยางใจและพรรคพวกเข้าไปในน้ำตกขาของเขายึดกับหินด้านล่าง ขณะที่ปล่อยให้น้ำไหลลงมาสู่ร่างกายของพวกเขา หลังจากน้ำตกขนาดมหึมามาพร้อมกับแรงกดดันอันมหาศาลอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นร่างกายของหยางใจและคนอื่นๆจึงสั่นสะท้าน แม้ว่าพวกเขาจะใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีก็ตาม พวกเขากัดฟันแน่นในขณะที่สายน้ำไหลเชี่ยวกรากกระแทกเข้าสู่ร่างกาย มันเหมือนกับการถูกตบอย่างต่อเนื่อง ทำให้ใบหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยวเล็กน้อยจากความเจ็บปวด อักขระหยวนบนหลังของพวกเขาเปล่งแสงจางๆ ในขณะที่พลังงานสีม่วงที่ดูเหมือนจะไหลเข้าสู่ร่างกาย ในขณะนี้น้ำพุ่งลงมาใส่ตัวพวกเขา ครืด ตุ่ม ศิษย์จำนวนมากทนต่อแรงกระแทกของน้ำตกซึ่งกินเวลานานประมาณ10 นาทีก่อนที่บางคนจะเริ่มไหลลงมาศิษย์บางคนก็ถูกพัดลงมาในทะเลสาบด้านล่างทีละคนพร้อมกับเสียงกรีดร้องหยางใจและซ่งซิวซุยพยายามอดทนอยู่ได้นานที่สุดแต่สามารถอยู่ได้เพียง20 นาทีเศษเท่านั้นก่อนที่จะตกลงไปในน้ำเช่นเดียวกันเมื่อพวกเขาคลานออกมาจากทะเลสาบผิวหนังพวกเขาก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวราวกับว่าพวกเขาถูกทุบตีจากท่าทางที่บูดบึ้งของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าร่างกายพวกเขาทั้งหมดกำลังเจ็บปวดตอนนี้โจหยวนจึงเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงทั้งรักทั้งเกลียดน้ำตกหยกวิญญาณแม้ว่าพลังงานหยกจะช่วยเปิดช่องทางเส้นลมปราณพวกเขาได้แต่พวกเขาก็จะต้องช้ำไปทั้งตัวทุกครั้งมันเหมือนกับการถูกตีอย่างโหดร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชูเทียนหยางกล่าวกับโจหยวนซูโยเว่ยและศิษย์อีกหนึ่งคน พวกเจ้าเข้าไปได้แล้ว ฮ่าขอให้โชคดีครั้งแรกนะมักจะจบลงเร็วเสมอละหยางใจและคนอื่นหัวเราะเยาะโจหยวนอย่างซุกซนโจหยวนสบตากับซูโยเว่ยก่อนที่พวกเขาจะก้าวไปโดยหยุดอยู่ตรงหน้าน้ำตกขณะที่พวกเขาดูน้ำที่ไหลเชี่ยวกราดลงมาในที่สุดพวกเขาก็กัดฟันและก้าวเข้าไป ผิวหนังของโจหยวนตึงเครียดในทันทีขณะที่เขาก้าวเข้าไปในน้ำตก เท้าของเขาเหมือนกับรากต้นไม้ใหญ่ที่เกาะพื้นเอาไว้อย่างแน่นหนาเสี้ยววินาทีต่อมาเขาก็รู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่มาพร้อมกับน้ำที่กระแทกลงมาจากด้านบนและกลืนกินร่างกายของเขา นี่มัน ช่างเจ็บปวดยิ่งนักกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากเข้าใส่เขาอย่างรุนแรงทำให้โจหยวนหายใจไม่ออกเลยทีเดียวพลังดังกล่าวช่างโหดร้ายเหลือเกินเกือบจะตบเขาลงไปในทะเลสาบแล้วขณะที่น้ำกระแทกเขาโจหยวนสามารถสัมผัสได้ถึงพลังดูดที่แผ่ออกมาจากอักขระรวมหยวนที่หลังของเขาขณะที่พลังอันอ่อนโยนก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาเช่นเดียวกันการปรากฏพลังงานที่อ่อนโยนนั้นจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดที่รุนแรงได้เล็กน้อย นี่คือพลังงานหยกเหรอหัวใจของโจหยวนสั่นไหวเขาสัมผัสได้ว่าเส้นลมปราณเส้นที่3ในร่างกายของเขาคลายตัวลงเล็กน้อยในช่วงเวลาสั้นๆนี้เมื่อสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวโจหยวนก็เตรียมตัวในทันทีกัดฟันขณะทนต่อน้ำที่ซัดสาดและดูดซับพลังงานหยกจำนวนเล็กน้อยเข้าภายในร่างกายอย่างโลภมาก ออกขณะที่โจหยวนกัดฟันแน่นยังไม่ลดละก็ได้ยินเสียงร้องดังขึ้นจากทางด้านข้างศิษย์ใหม่ไม่สามารถทนได้อีกต่อไปถูกน้ำที่ไหลเชี่ยวกราดพัดลงไปในทะเลสาบโจหยวนแอบมองจากหางตาและเห็นเงาจางๆของร่างอันงดงามของซูโยเว่ยที่กำลังจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ใต้น้ำที่โหมกระหน่ำอย่างไรก็ตามนางก็ยังคงยืนหยัดได้ด้วยสีหน้าอันขมขื่น พลังงานหยกนี้ช่างมีประสิทธิภาพสูงก็จริงแต่ช่างน่าเสียดาย ที่มันเบาบางเกินไปความคิดหมุนวนในหัวของโจหยวนหากเขาสามารถดูดซับพลังงานหยกได้มากกว่านี้เขาน่าจะสามารถบรรเทาความเจ็บปวดทางกายที่เกิดจากน้ำไหลไร้ขอบเขตได้อย่างเต็มที่หากเป็นเช่นนั้นเขาจะสามารถอดทนได้นานยิ่งขึ้น น้ำตกหยกวิญญาณนั้นกว้างใหญ่ และน้ำที่ไหลลงมาบนร่างกายก็มีพลังงานหยกอยู่เพียงเล็กน้อย เมื่อความคิดของเขามาถึงจุดนี้ โจหยวนก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัว ไม่นานหลังจากนั้นก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาศิษย์คนอื่นอาจจะไม่สามารถสัมผัสพลังงานหยกนี้ได้ แต่สำหรับตัวเขาเองไม่เป็นเช่นนั้น จิตวิญญาณของเขาไปถึงขั้นลวงตาแล้ว และเป็นไปได้ว่าไม่มีใครในสภาวะเปิดเส้นลมปราณจะเทียบเขาได้ในเรื่องความสามารถในการรับรู้ด้วยจิตวิญญาณ ไหนข้าขอลองดูหน่อย โจหยวนหลับตาลง จิตวิญญาณระหว่างคิ้วของเขาเริ่มเคลื่อนไหว ขณะที่ประสาทสัมผัสของเขาแผ่ขยายออกไป เสียงน้ำที่ดังสนั่นนั้นเงียบเสียงลง และโจหยวนสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงเส้นพลังงานสีม่วง ที่ไหลเวียนอยู่ภายในน้ำตก และไหลลงมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ข้าสามารถสัมผัสพลังงานหยกได้จริงๆด้วย ความประหลาดใจที่น่ายินดีผุดขึ้นในใจของโจหยวน เขากระตุ้นจิตวิญญาณของเขาด้วยความคิด แสงเรือนรองที่แปลกประหลาดปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วของเขา สามารถมองเห็นร่างโปร่งแสงที่นั่งอยู่ในนั้นได้แวบหนึ่ง มันก็คือจิตวิญญาณของโจหยวน แรงดูดโผล่ออกมาจากร่างดวงตา แรงดูดนี้ไม่แรงมากแต่โฟกัสและมุ่งเน้นไปที่เส้นพลังงานสีม่วงที่ไหลอยู่เท่านั้น ในขณะที่โจหยวนกำลังใช้จิตวิญญาณของเขาเพื่อดูดซับพลังงานสีม่วง แสงสีม่วงจางๆก็โผล่ออกมาจากน้ำที่ซัดสาดภายในร่างกายใส่เขาอย่างต่อเนื่องอย่างไม่ขาดสาย และแสงสีม่วงก็ได้เจาะเข้าไปในร่างกายของเขา จู่ๆดวงตาของโจหยวนก็เบิกกว้าง พร้อมกับความสุขที่ตื่นเต้นอย่างล้นหลาม ในช่วงเวลาสั้นๆก่อนหน้านี้ เขารู้สึกว่าพลังงานหยกจำนวนมากไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว มันได้ผลจริงๆด้วย ในขณะที่โจหยวนรู้สึกถึงเส้นลมปราณเส้นที่3ในร่างกายของเขาได้คลายตัวลงขึ้นเรื่อยๆ เขาอดไม่ได้ที่จะกระโดดด้วยความตื่นเต้น ตูม แต่แล้วการกระโดดในครั้งนี้ก็ทำให้ขาของเขายกออกจากพื้นในทันที น้ำกระแทกใส่ร่างกาย โจหยวนถูกซัดตกลงไปในทะเลสาบเบื้องล่างอย่างโหดร้าย ท่ามกลางเสียงโห่ร้องโหยหวนอันน่าสมเพช ฟู ใบหน้าที่ตื่นเต้นของโจหยวนโผล่พ้นออกมาจากน้ำในทะเลสาบ ดวงตาของเขาเหมือนจะลุกโชนไปด้วยความหลงไหล ขณะที่เขามองไปที่น้ำตกหยกวิญญาณขนาดยักษ์ เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการใช้พลังจิตวิญญาณของเขาจะช่วยให้ดูดซับพลังได้มากยิ่งขึ้น คนอื่นๆสามารถดูดซับพลังงานหยกจากน้ำที่กระทบร่างกายของเขาได้เท่านั้น แต่โจหยวนมีความสามารถในการดูดซับด้วยตนเอง และขอบเขตก็กว้างกว่ามาก ไม่ต้องพูดถึงความแตกต่างที่ได้รับเลย โดยอัตราเนี่ยข้าจะสามารถทะลวงช่องลมปราณเส้นที่3ของข้าได้ในอีกไม่กี่วัน ตามการประมาณการของโจหยวน สภาวะปกติเขาน่าจะต้องใช้เวลาครึ่งเดือนหรือมากกว่านั้นในการปลดล็อกช่องลมปราณเส้นที่3ของเขา ตอนนี้ระยะเวลาได้ลดลงไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง นี่คือประโยชน์ที่ได้รับจากจิตวิญญาณในสภาวะลวงตา โจหยวนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจศิษย์คนอื่นๆไม่รู้จักวิธีการฝึกจิตวิญญาณ ดังนั้นจิตวิญญาณของพวกเขาจึงไม่น่าจะแข็งแกร่งเท่าเขา ซึ่งนำไปสู่การที่ไม่สามารถสัมผัสถึงพลังงานหยกภายในน้ำตกได้ ตูม ในขณะที่โจหยวนถอนหายใจอย่างมีความสุข ก็มีร่างร่างหนึ่งตกลงไปในน้ำหัวโผล่ออกมาเผยให้เห็นเป็นว่าซูโยเว่ยใบหน้าที่งดงามของนางค่อนข้างซีดและมีรอยฟกช้ำไปทั่วแขนและขาอันงดงามของนาง สายตาโจหยวนมองไล่ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาถึงจุดที่เขาไม่อาจจะละสายตาได้อีกต่อไป ขณะที่คลื่นความร้อนดูเหมือนจะพุ่งขึ้นทางจมูกของเขา เนื่องจากน้ำเสื้อผ้าของซูโยเว่ยจึงเปียกและโอบรัดรูปร่างที่สวยงามของนางทำให้ส่วนโค้งเว้าอันงดงามปรากฏออกมาอย่างเด่นชัด เขาสามารถมองเห็นผิวที่ขาวกระจ่างใสเปล่งประกายด้วยความเยาว์วัย ตูมก่อนที่โจหยวนจะได้ละสายตา น้ำก็กระแทกเข้าที่ใบหน้า เขาเงยหน้าขึ้นมอง พบว่าซูโยเว่ยจ้องมองเขาด้วยใบหน้าอันแดงก่ำโจหยวนได้แต่หัวเราะแห้งๆ ซูโยเว่ยกัดฟันขาวราวกับไข่มุกแน่น ชายคนนี้เก่งในเรื่องนี้จริงๆ ถ้าเป็นคนอื่น นางคงได้ตบหน้าเขาไปนานแล้ว แต่นางก็ไม่สามารถเกลียดโจหยวนได้เลย นางทำได้เพียงรู้สึกอายและโกรธเคืองเพียงเท่านั้น เจ้าคนลามก ซูโยเว่ยผลักน้ำด้วยมือของนางทำให้คลื่นน้ำกระแทกใส่ศีรษะของโจหยวนอีกครั้ง ในเวลาเดียวกัน นางก็ใช้แรงที่เกิดขึ้นบินออกจากน้ำอย่างสง่างาม ลงบนพื้นอย่างคล่องแคล่วที่ขอบทะเลสาบ ขณะที่แสงหยวนไหลวนไปรอบๆร่างกายของนางและเหยน้ำในเสื้อผ้าเปียกของนางอย่างรวดเร็ว โจหยวนที่เปียกโชกยิ่งกว่าในตอนนี้ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ก่อนจะออกจากทะเลสาบ และอยู่ตรงพื้นที่ว่างไกลๆ ความสุขถูกเปิดเผยในดวงตาของชูเทียนหยาง เมื่อเขาได้สบตากับทั้งสองคนขณะที่กล่าวชม ไม่เลว พวกเจ้าทั้งสองคนอดทนได้ประมาณ10 นาที นั่นเป็นเวลาที่ดีทีเดียวสำหรับมือใหม่ นอกจากหยางใจและทรงสิวซุย แล้วศิษย์ชั้นเรียนระดับหนึ่งรุ่นพี่ส่วนใหญ่สามารถอดทนได้เพียงประมาณ10 นาทีเท่านั้น ดังนั้นการกระทำของโจหยวนและซูโยเว่ยจึงค่อนข้างดีสำหรับศิษย์ใหม่ที่ได้สัมผัสกับน้ำตกหยกวิญญาณเป็นครั้งแรก ข้างๆ ใบหน้าของหยางใจทรงสิวซุย และศิษย์รุ่นพี่คนอื่นเต็มไปด้วยความประหลาดใจ พวกเขามองดูทั้งสองคน แม้ว่าพวกเขาไม่แปลกใจกับความสำเร็จของซูโยเว่ยมากนัก เพราะนางเป็นผู้เปิดเส้นลมปราณเส้นที่ 4 แต่สำหรับโจหยวนนั้นช่างแตกต่างออกไป เขาเปิดเส้นลมปราณได้เพียง2เส้นเท่านั้น แต่ระดับความอดทนของเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่ากันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างใช้เวลาอย่างน่าสมเพช น้ำตกหยกวิญญาณได้สูญเปล่าไปแล้วจริงๆ ขณะที่พวกเขากำลังถอนหายใจด้วยความตื่นตะลึง จู่ๆก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะทำให้บรรยากาศหยุดชะงักไปชั่วขณะ ต่อจากนั้นสายตาที่ขุ่นเคืองก็หันไปทางข้างต้นเสียงทีละคน พวกเขาหยุดชะงักเมื่อเห็นว่าใครเป็นคนพูด คิ้วของโจหยวนขมวดเข้าหากันเล็กน้อย เขาเงยหน้าขึ้น พบว่ากลุ่มคนจำนวนมากที่ด้านหน้ากลุ่ม มีฉีเย่ผู้หล่อเหลายืนตัวตรงเอามือไพล่ไว้ด้านหลัง ส่งรัศมีแห่งความสง่างาม ข้างๆเขาก็คือหลิวซีที่สวยงามและน่าจับตามอง ขณะนี้ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความดูถูกขณะที่นางจ้องไปที่สมาชิกของชั้นเรียนระดับหนึ่งและเป็นตัวนางเองที่พูดในก่อนหน้านี้ ชั้นเรียนระดับสองที่เหลือก็แสดงความเยาะเย้ยอยู่บนใบหน้าเช่นเดียวกัน นั่นมันชั้นเรียนระดับสองใบหน้าของหยางใจเต็มไปด้วยความโกรธขณะที่คนอื่นๆเต็มไปด้วยความโกรธเช่นเดียวกัน นอกจากคำพูดเช่นนี้ก็เป็นการดูถูกเหยียดหยามเป็นอย่างมาก แม้จะอยู่ระหว่างการฝึกก็ตาม ช่างเป็นการกระทำที่ไม่อาจจะยอมรับได้ ดวงตาโจหยวนเปลี่ยนเป็นเย็นชา ขณะที่เขาเหลือบมองหลิวซีและพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆงั้นข้าขอถามได้ไหม ว่าเจ้าอยู่ในน้ำตกหยกวิญญาณได้นานแค่ไหนกัน ที่เป็นครั้งแรกของเจ้านะใบหน้าของหลิวซีแข็งทื่ออย่างเห็นได้ชัด ความโกรธแสดงออกมาทางแววตา แต่ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ ชีเย่ยิ้มอย่างผิวเผิน ขณะที่เขาพูดแทรกขึ้น ไม่จำเป็นที่องค์ชายจะต้องลดตัวมาในระดับของนางหรอก ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่าหลิวซีสามารถทนได้นานแค่ไหน แต่ในครั้งแรกของข้า ข้าจำได้ว่าข้าอดทนได้30 นาที แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าฉีเย่ทำเช่นนี้เพื่อจงใจยั่วยุ แต่หยางใจซ่งซิวซุย และศิษย์นักเรียนระดับหนึ่งจำนวนมากก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ เนื่องจากครั้งแรกของฉีเย่สามารถทนได้นาน 30 นาที ในขณะที่พวกเขาแทบจะทำเวลาได้ไม่ถึง 20 นาทีในปัจจุบัน ขวัญกำลังใจของชั้นเรียนระดับหนึ่งตกลงไปในทันที พวกเจ้ายังอยากฝึกอยู่หรือไม่ ขณะที่พวกเขาเงียบงัน เสียงเคร่งขรึมของชูเทียนหยางก็ดังขึ้น เขาหันไปมองฉีเย่และคนอื่นๆ พูดด้วยใบหน้าอันไร้ความรู้สึก ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของชั้นเรียนระดับสอง อย่าได้เข้ามาที่นี่ และรบกวนการฝึกของศิษย์คนอื่นๆ มิฉะนั้นพวกเจ้าจะถูกลงโทษ ศิษย์ชั้นเรียนระดับสองหดลง เมื่อได้ยินและเห็นแววตาเย็นชาของชูเทียนหยาง มีเพียงฉีเย่เท่านั้นที่ไม่สะทกสะท้าน ขณะที่เขาตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ไม่จำเป็นต้องโกรธหรอกท่านอาจารย์ใหญ่ เราแค่มารวมตัวกันที่นี่ล่วงหน้า เพื่อรอให้เวลามาถึงเท่านั้น ถ้าการเฝ้าดูเพียงอย่างเดียว ขัดขวางการฝึกของพวกเขา ศิษย์ชั้นเรียนระดับหนึ่งก็คงจะอ่อนไหวเกินไปหน่อยแล้ว ศิษย์ชั้นเรียนระดับหนึ่งกัดฟันด้วยความโกรธเมื่อได้ยินคำเยาะเย้ยที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของเขา ชูเทียนหยางเหลือบมองฉีเย่ด้วยสายตาเย็นชา ก่อนจะถอนสายตาออกและพูดด้วยเสียงดังๆว่า พวกเจ้าฝึกต่อไป เมื่อพวกเขาได้ยินเช่นนี้หยางใจและคนอื่นๆก็หันหลังกลับและมุ่งหน้าไปยังน้ำตกหยกวิญญาณอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ตอนนี้มีอารมณ์หดหู่ผสมอยู่ภายใน พวกนั้นช่างน่ารังเกียจซะจริง ซูโยเว่ยพึมพำด้วยเสียงต่ำ บรรยากาศที่ดีแต่เดิมถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงด้วยการมาถึงของฉีเย่ โจหยวนเคาะนิ้วเบาๆในอากาศขณะมองไปที่ฉีเย่และกล่าวว่า ครึ่งชั่วโมง ถือว่านานหรือไม่ หลังจากพูดจบ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่ออีก แต่หันหลังกลับและเดินไปทางน้ำตกหยกวิญญาณ เนื่องจากฉีเย่ตัดสินใจใช้กลอุบายที่แอบแฝงดังกล่าว เพื่อลดขวัญกำลังใจของศิษย์ชั้นเรียนระดับหนึ่ง โจหยวนจึงไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้ไปได้ ช่างหลงตัวเอง ดูเขาเซ่ เขาเชื่อจริงๆเหรอว่าเขาสามารถเทียบกับเจ้าได้ ลิวซีอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะด้วยความดูถูกขณะที่นางมองดูร่างของโจหยวนกำลังเดินไป ผลการทดสอบของโจหยวนนับว่าไม่เลว แต่เขาควรจะได้เห็นว่าใครเป็นคู่แข่งของเขา ชีเย่เป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักศึกษาต้าโจในตอนนี้ ชีเย่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความรู้สึกอันเย้ยหยัน แม่ งั้นข้าคงต้องจับตาดูซะแล้วสิ องค์ชายจะแสดงให้ชมว่า เขาจะมีสภาพน่าสมเพชในท้ายที่สุดอย่างไร ศิษย์ชั้นเรียนระดับสองคนอื่นๆก็พยักหน้าเห็นด้วย พวกเขาคิดว่าผู้เปิดสภาวะลมปราณแค่สองเส้นอย่างโจหยวน จะเอาอะไรมาแข่งกับฉีเย่ได้ ภายใต้สายตาที่เย้ยหยันของศิษย์ชั้นเรียนระดับสองโจหยวนมาถึงหน้าน้ำตกหยกวิญญาณอีกครั้ง เขาจ้องมองไปที่สายน้ำที่ไหลลงมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และก้าวลงไปอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย สู่ด้วยร่างกายของเขาที่อยู่ภายในน้ำตก ขาโจหยวนก็โค้งงอเล็กน้อย เกี่ยวยึดกับหินไว้แน่น น้ำที่ไหลเชี่ยวลงมาซัดที่เขาขณะที่เขาหลับตาลง จิตวิญญาณระหว่างคิ้วของเขาก็เริ่มสั่นสะเทือน แรงดูดที่บุคคลทั่วไปไม่สามารถตรวจจับได้ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ เศษพลังงานหยกพุ่งเข้าหาจากม่านน้ำกระแทกเข้าใส่ร่างกายของเขาพร้อมกับน้ำอันไหลเชี่ยว รวบรวมพลังงานหยก หลังเขาปล่อยแสงเรืองรอง ในขณะที่ดูดซับพลังงานหยกแต่ละเส้นเข้าไปในร่างกายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พลังงานหยกที่อ่อนโยน เย็นสบาย พุ่งเข้าไปในร่างกายของโจหยวน ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดอย่างรุนแรงได้อย่างมาก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม ร่างกายของโจหยวนซึ่งแต่เดิมค่อนข้างสั่นคลอน ค่อยๆมีความมั่นคงขึ้น ไม่ว่าน้ำตกจะกระแทกลงมาที่เขาอย่างไร ร่างกายของเขาก็ยังคงนิ่งเหมือนกับก้อนหิน ในเวลาเดียวกัน พลังงานหยกก็เข้ามาในร่างกายของเขา โจมตีช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่3ของเขาอย่างต่อเนื่องทำให้มันได้หลวมลงอย่างเรื่อยๆ ตูมตุ้มตูม ศิษย์หลายคนตกลงไปในน้ำอีกครั้งทีละคน บางทีอาจเป็นเพราะขวัญกำลังใจพวกเขานั้นลดลง จิตใจเลยไม่มั่นคง ผลงานของศิษย์หลายคนจึงแย่ลงมากกว่าเดิม เวลาที่เขาสามารถอดทนได้นั้นสั้นลง ที่ริมทะเลสาบ ใบหน้าของชูเทียนหยางเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำเมื่อพวกเขาได้เห็นสิ่งนี้ ในทางกลับกัน รอยยิ้มบนใบหน้าของฉีเย่ริวซี และศิษย์ชั้นเรียนระดับ2ก็กว้างมากขึ้นเรื่อยๆ ตูม ซูโยเว่ยก็ตกลงไปในน้ำเช่นเดียวกัน นางอดทนมาได้ 20 นาทีในครั้งนี้ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ทำให้เด็กศิษย์ชั้นเรียนระดับหนึ่งอุทานด้วยความชื่นชมแล้ว ช่วงเวลานี้ใกล้เคียงกับของหยางใจและซ่งซิวซุย การอดทนของซูโยเว่ยทำให้การแสดงออกของชูเทียนหยางเบาลงเล็กน้อย ทันทีที่ซูโยเว่ยหยางใจและซ่งซิวซุยตกลงไปในน้ำพร้อมกับถอนหายใจ พวกเขายังคงไม่สามารถอยู่ได้นานกว่า 30 นาที ทั้งกลุ่มเงียบงันลงขณะที่เขาออกจากน้ำอยู่ในบรรยากาศที่ค่อนข้างอึดอัดทันใดนั้นเสียงของซูโยเว่ยที่ตื่นเต้นตกใจก็ดังขึ้น โจหยวนยังอยู่ที่นั่น กลุ่มคนตกตะลึงไม่ได้ยินสิ่งนี้ สายตาของพวกเขาหันไปที่น้ำตกหยกวิญญาณ ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นร่างเงาจางๆอยู่ภายใน ซ่งซิวซุยปิดปากของนางขณะที่นางร้องออกมา โจหยวนกำลังจะถึง30 นาทีแล้วเหรอเนี่ยหยางใจเกาหัวของเขาแววตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อต่างจากพวกเขาคิ้วของซูโยเว่ยขมวดเข้าหากันความกังวลทำให้ดวงตาของนางพร่ามัว นางเป็นกังวลว่าโจหยวนจงใจฝืนตนเองให้เกินขีดจำกัด หากเป็นเช่นนั้น ร่างกายของเขาจะได้รับบาดเจ็บ และส่งผลกระทบต่อการเปิดช่องทางเส้นลมปราณของเขาแทน ช่างน่าสนใจชีเย่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆขณะที่เขาเฝ้าดู ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความดูถูกขณะที่เขาจ้องไปที่เงาจางๆในน้ำตก จากสิ่งที่เขาเห็นความดื้อรั้นของโจหยวนมีแต่จะทำร้ายตัวเองเท่านั้น ข้าอยากเห็นว่าองค์ชายของเราจะทำตัวแข็งแกร่งต่อไปได้นานสักแค่ไหนลิวซีเยาะเย้ยใบหน้าของนางมีแต่แววเย้ยหยัน ทันใดนั้นสายตาทุกคนจึงจับจ้องไปที่ร่างในน้ำตก พวกเขาจมจ่ออยู่กับมันมากเสียจนขนาดซูโยเว่ยและคนอื่นๆไม่มีอารมณ์ที่จะไปน้ำตกและเพื่อไปฝึกอีกได้แต่ยืนดูอยู่ตรงนั้น ภายใต้สายตาอันตึงเครียดของพวกเขา เวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว 30 นาที 40 นาที 1 ชั่วโมง เมื่อถึงเวลา1 ชั่วโมง ทุกคนบนฝั่งทะเลสาบก็เงียบงันลง แม้แต่ดวงตาของฉีเย่ก็เริ่มสั่นไหวด้วยความไม่อยากจะเชื่อ คิ้วขมวดเข้าหากันอย่างช้าๆ ขณะที่ความไม่สบายใจค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในใจของเขา ศิษย์ชั้นเรียนระดับ2ต่างมองหน้ากัน1 ชั่วโมงนอกจากฉีเย่แล้ว ไม่มีใครในชั้นเรียนระดับ2ของพวกเขาสามารถกระทำได้ นอกจากนี้ฉีเย่ยังเป็นถึงขั้นสภาวะเปิดช่องทางลมปราณถึง6 เซนแล้วโจหยวนเล่ามีแค่สภาวะ2 ช่องทางเท่านั้นลิวซีกัดฟันแน่นอดไม่ได้ที่จะพึมพำจริงๆแล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่าตูม ทันทีที่คำพูดของนางจางหายไปก็ได้ยินเสียงดังจากน้ำตกทุกคนทำได้เพียงเฝ้าดูร่างของโจหยวนตกลงไปในที่สุดดิ่งหัวลงไปในทะเลสาบเบื้องล่างร่างของเขาโผล่ขึ้นมาบนทะเลสาบแต่ดวงตาของเขายังคงปิดสนิทเมื่อเห็นเช่นนี้ลิวซีก็ยิ้มเยาะในทันที ดูเหมือนว่าองค์ชายของเราจะได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลย ทันทีที่รอยยิ้มเยาะของนางปรากฏขึ้น โจหยวนก็ลืมตาขึ้นในทันใด ทุกคนสามารถเห็นกระแสพลังหยวนม้วนตัวอยู่รอบๆร่างกายของเขาทำให้เกิดกระแสน้ำวนในน้ำทะเลสาบโดยรอบ แขนเสื้อของเขากระพือ ขณะที่ได้ยินเสียงดังสนั่นแผ่กระจายออกจากร่างกายของเขา กระแสพลังหยวนฟ้าดินพุ่งเข้าใส่ทำให้รัศมีของเขาพุ่งสูงขึ้น นี่มันอะไรกันเนี่ย ลูกตาของฉีเย่หลิวซีและคนอื่นๆหดลงเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ซูโยเว่ยหยางใจซงสิวสุยอ้าปากค้างเช่นเดียวกัน ใบหน้าของชูเทียนหยางสั่นสะเทือนไปด้วยอารมณ์ ดวงตาของเขาดูเหมือนจะเปล่งประกาย ขณะที่เขามองดูโจหยวน นั่นเขา ทะลวงช่องลมปราณเส้นที่3ของเขาได้หรือเนี่ย เอาละครับ ก็เป็นอันจบในบทที่19เรียบร้อยแล้วนะครับมาจะมาเยาะเย้ยฉันเป็นไงเล่าโดนทีเดียว เยาะเย้ยฉันอะไรเยาะเย้ยข้าได้ต้องฆ่า <laughs> ฮ่าจะไปฉันอย่างเดียว <laughs> จะมาเยาะเย้ยข้าได้อย่างไรเป็นไง3เส้นช่อง3เปิดช่องทาง3เส้นช่องลมปราณ จริงๆคือมันคือ3ช่องทางเส้นลมปราณนะเพราะเส้นลมปราณมันมีทั้งหมด8เส้นนะแล้วก็ค่อยๆเปิด ช่องทางเปิดทีละเส้นทีละเส้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ